COCONUT Coconut.
สวัสดีค่ะ คุณครูปุ๋มห้องดาวทะเลค่ะ เรากลับมาพบกันในคลิปที่ 2 ของหน่วยมะพร้าวนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูปุ๋มจะพาเด็กๆ ไปรู้จักเกี่ยวกับประโยชน์ของมะพร้าวกันนะคะ
มะพร้าวเป็นพืชที่มีความผูกพันกับวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทยมาอย่างช้านาน มะพร้าวสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง คุ้มค่า และสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้หลากหลาย
ทะเลแสนงามน้ำใส ฝรั่งก็ยังติดใจ เราภูมิใจก็บ้านเราเอง ลิงผมมันดีแท้
ประโยชน์ของราก รากเป็นเส้นยาวและเหนียวมาก ใช้สานเป็นตะกร้า หรือภาชนะใส่ของได้ เป็นยาแก้เจ็บคอ แก้ท้องเสีย ขับปัสสาวะ และยังช่วยยึดเกาะดินได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ของลำต้น ลำต้นสามารถนำมาแปรรูปเป็นพื้นไม้หรือไม้ได้ค่ะ ส่วนยอดนำมาเป็นอาหารชั้นดี ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดค่ะ ประโยชน์ของดอก ดอกสามารถนำมาทำน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปึก และน้ำช่อมะพร้าวได้ค่ะ ประโยชน์ของใบและก้านนำมาผลิตงานหัตถกรรมได้หลากหลาย เช่น ไม้กวาด กระจาด ตะกร้า ไม้กลัด สานเป็นหมวกกันแดด ห่อขนม สานเป็นของเล่นเด็กแบบต่างๆ ประโยชน์ของมะพร้าว มะพร้าวถือเป็นผลไม้มหัศจรรย์จริงๆเลย เพราะมะพร้าวหนึ่งผลสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนกันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากผลมะพร้าวอ่อน ทานได้ทั้งเนื้อและน้ำ น้ำดื่มเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย และยังช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งด้วยค่ะ ต่อไปเป็นผลมะพร้าวแก่ มะพร้าวแก่สามารถนำมาคั้นเป็นน้ำกะทิ คนไทยมักนำกะทิมาทำอาหารไทยได้ทั้งอาหารคาว และขนมหวานต่างๆ รวมถึงเบเกอรี่และเมนูอื่นๆอีกมากมายในปัจจุบัน และยังนำมาทำเป็นน้ำมันมะพร้าวได้อีกด้วย และนี่คือเปลือกมะพร้าว เปลือกมะพร้าวมีความแข็งแรงคงทน มีความยืดหยุ่น สามารถอุ้มน้ำได้ดี จึงนิยมนำมาปลูกต้นไม้ และยังนำมาทำข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ทดแทนพลาสติก ซึ่งดีต่อโลกเรามากๆเลยค่ะ และมาถึงเปลือกชั้นในสุดเรียกว่ากะลา กะลามะพร้าวแก่มีความคงทนมาก ไม่หดตัวแม้ถูกน้ำถูกแดด แต่จะเปราะแตกง่ายหากถูกกระทบแรงๆ สามารถนำมาทำภาชนะต่างๆ เช่น กระบวยตักน้ำ ทัพพี ถ้วยชาม หรือถ้วยกาแฟ และยังนำมาทำเครื่องประดับสวยๆ งามๆ ได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มะพร้าวของเราสารพัดประโยชน์มากๆ เลยใช่ไหมคะ รู้อย่างนี้แล้วเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ต้นมะพร้าวของเราเอาไว้นะคะเด็กๆ